สำหรับในช่วงนี้ครับเราจะไปดูการเตรียมความพร้อมในการประชุมวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในโรงเรียนครั้งที่ 22 ครับ โดยในปีนี้ได้มีการระดมผู้เชี่ยวชาญทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับในการร่วมถ่ายทอดประสบการณ์จริงครับ ศาสตราจารย์ดร.ประสาทสืบค้าอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกล่าวว่าการจัดงานประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ในโรงเรียนครั้งที่ 22 ประจำปี 2558 เกิดจากความร่วมมือของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์หรือสสวท สมาคมครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยรวมถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเพื่อเป็นเวทีระดับชาติสำหรับครูอาจารย์ผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในทุกระดับให้ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันโดยในปีนี้จะจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ STEM ประเทศไทยนวัตกรรมการศึกษาไทยหรือ STEM Thailand Innovation for Thai Education สำหรับความหมายของ STEM นั้นหมายถึงองค์ความรู้ของ 4 สหวิทยาการได้แก่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์อีกทั้งเป็นการแสวงหาแนวทางเทคนิคการจัดการเรียนการสอนใหม่ๆจุดประกายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเกิดแนวทางใหม่ๆในการจัดการเรียนการสอนของตนเอง ด้านดร.พรพันธ์ ไวทยางกูลผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.กล่าวว่าการจัดการเรียนรู้ตามแนว STEM ศึกษาหรือ STEM Education เป็นแนวทางที่ประเทศชั้นนำทางการศึกษารวมทั้งประเทศไทยให้ความสนใจโดยสสวท.ริเริ่มนำเข้ามาในประเทศไทยและขยายผลสู่สถานศึกษาในปี 2557 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นหัวข้อหลักของการประชุมในครั้งนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจประกอบด้วยการบรรยายวิชาการนิทรรศการการนำเสนอผลงานของครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงกิจกรรม STEM กิจกรรม Hand On และผลงานครู STEM ดีเด่นเป็นต้น จากนั้นนางดวงสมรคล่องสารานายกสมาคมครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้กล่าวถึงแนวทางการนำ STEM ศึกษามาใช้พัฒนาวิชาชีพครูและทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ด้วยว่า STEM ศึกษาเป็นการจัดการเรียนรู้ที่มีจุดเด่นเป็นการช่วยให้ผู้เรียนได้มองเห็นความเชื่อมโยงและการประยุกต์ความรู้ทักษะในชั้นเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งนี้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง STEM ศึกษาครูจะต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้ให้ความรู้เพียงฝ่ายเดียวไปเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้สะท้อนให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อหากับชีวิตประจำวันให้แก่ผู้เรียนผ่านสถานการณ์หรือปัญหาที่สามารถพบเจอได้ในชีวิตจริง สำหรับครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงผู้ที่สนใจทั่วไปสามารถเข้าร่วมประชุม STEM ประเทศไทยนวัตกรรมการศึกษาไทย STEM Thailand Innovation for Thai Education ได้ในวันที่ 5-7 มีนาคม 2558 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมการประชุมตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2558 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook โดยพิมพ์คำว่า SciMath 22 หรือสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โทรศัพท์หมายเลข 044224188 ครับ